พี่น้องจ้าสวัสดีจ้ามาเก็บบลูเบอร์รี่นำกันจ้าพี่น้อง บลูเบอร์รี่ดกมากพี่น้องจ้าพันธุ์จากอเมริกานะจ๊ะ เลือกเอาเลยพี่น้องจ้าอยากได้หน่วยใดพูนะ มีแต่ลูกสุกๆเต็มต้นไปหมดเลยจ้ะ หวานมากเนี่ย เก็บเอาเลยจ้า ข่อยมาแป๊บเดียวข่อยสิเต็มนี่นะพี่น้อง พูดนะ หวานหวานพี่น้องจ้ะอันนี้เป็นครั้งที่สองที่มาเก็บเด้อ อืมใครอยากเก็บก็สอบถามได้เด้อจะบอกพิกัดนะจ๊ะ อืม เก็บได้ตามใจชอบเลยเสียวเท่าใด ย่างมาผีมา ผู้น่ะสิพาส้มสวนไปน้ำเก็บไปน้ำเนาะพี่น้องมองละนิดมองละหน่อย เพีย อืมมองละนิดมองละหน่อยไปอุ้ย พุ่น ย่างมาผีมา พุ่นอ่ะ อือหือมีแต่บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยจ้ะ นะงามบ่ พุ่น สวยงามมากนี่ งามมากจ้ะเก็บมองละนิดมองละหน่อยพี่น้องเอ้ยพาชมสวนจ้ะเน้นพาชมสวนมา เดินมาจ้ะ พุ่นนะ โอ้โหเป็นพวงเป็นพวงเลยจ้ะเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ พุ่นนะพุ่นนะพี่น้องงามบ่พุ่นนะ พุ่นนะ อากาศดีดีฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้นะเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาย่างมา มาเรื่อยๆจ้ะ โอ้โห หลายหลายพี่น้อง เก็บเอาแต่ลูกโตๆเนาะจ้ะเนาะ พุ่นนะ เลือกเก็บเอาโลดพุ่นนะ ดกบ่ล่ะ พุ่นนะ ดกมากๆจ้ะ พุ่นนะพี่น้อง มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะ เก็บ พี่น้องไผสิมาเก็บแนะนำให้ใส่กางเกงขายาวเด้อเพราะว่า เพิ่นมีแมงอันนั้น แมงแมง แมงเอียงเกาะ ที่มันกัดเฮาน่ะแม่ บ้านเฮาเอิ้นแมงเหลือกแมงหยังน่ะแม่ เออมันกัดขาเฮาเฮาต้องใส่กางเกงขายาวมานำ มันกัดจ้ะ แนะนำนะจ๊ะ พุ่น มาย่างมาพี่มาชมสวนเรื่อยๆมีแต่ลูกโตๆตรงนี้นะแล้วแต่ต้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บางต้นก็ลูกเล็กๆบางต้นก็ลูกใหญ่ แล้วแต่ปริมาณน้ำปริมาณแสงแดดพุ่นนะ พุ่นนะ สวยงามมากจ้ะ อือหือนี่ แบบนี้เนี่ยลูกโตงามมาก หวานสุก พูดนะ พูดนะพี่น้อง เบิ่งนี่ สิพาซิม หวาน ซิมได้ดิพี่น้อง แต่ว่าจะซิมหลายนะ คนก็กำลังกำลังทยอยมา แต่ว่าเพิ่นเปิดให้เก็บประมาณอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะจ๊ะ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง บางวันเพิ่นนับจำนวนคนเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิบ่ให้มาอยู่สวนหลายคนนะนะ แถวละคนสองคนจังซี่นะพี่น้อง อืม อืม พูดนะ งาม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  ปะ นี่เต็มเลยล่ะพี่น้อง เบิ่งทรงคือสิได้พอและล่ะ สิย่างไปพุ่นมา ตามมา พุ่นพี่น้องเบิ่ง สวยงาม เยอะแยะ มากมาย เยอะแยะมากมาย เห็นหน่วยใหญ่ๆเฮาก็เก็บเอาเนาะพี่น้อง เฮาก็ย่างไปเห็นหน่วยใหญ่เฮาก็เก็บเอาเก็บเอา นี่ หืม พี่ โอ้ย พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เต็มอันนี้แล้วพอแล้วเนาะจ้ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมผู้น่ะเบิ่งความงามของบลูเบอร์รี่จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง